อะไร
ไม่ใช่ได้ไงผมตำรวจกองปราบ
ครับ
ที่มีหมายจับพี่รู้ใช่ไหม
ครับ
โอเค ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
อยู่เฉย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 
ไม่ต้องตกใจไม่อยู่เฉยๆกินข้าวก่อนบอกแฟน
ไม่ต้องตกใจอยู่นี่แหละ กินข้าวก่อนกินข้าว
แฟนรู้ป่ะ แฟนรู้ไหมเรื่องที่พี่โดนอ่ะบอกเขา
ไม่รู้ อ่ะ
ตรงๆก่อนพี่ก่อนผมจะทำอะไรเนี่ยแฟนพี่จะต้องรับรู้ก่อนว่า พวกผมมาในฐานะอะไรมาทำไมมาหาพี่ทำไม นะครับไม่ต้องถ่ายเลย พี่บอกแฟนก่อนไม่ต้องโทรครับพี่เพิ่งใช้โทรศัพท์อ่ะ วางโทรศัพท์ก่อนครับ ตอนนี้พี่อยู่ในการควบคุมผมแล้ว ก่อนผมจะทำอะไรเนี่ยแฟนพี่จะต้องรับรู้ก่อนว่า พวกผมมาในฐานะอะไรมาทำไมมาหาพี่ทำไม นะครับไม่ต้องถ่ายเลย พี่บอกแฟนก่อนไม่ต้องโทรครับพี่เพิ่งใช้โทรศัพท์อ่ะ วางโทรศัพท์ก่อนครับ ตอนนี้พี่อยู่ในการควบคุมผมแล้ว ผมให้พี่ดูบัตรก่อนผมจ่าสิบตำรวจสมบัติจากกองปราบกองสองครับพี่
ครับ
พี่ช่วยบอกแฟนพี่ก่อน เรื่องที่ผมจับน่ะรู้แล้วใช่ไหม โอเค ผมให้พี่ดูบัตรก่อนผมจ่าสิบตำรวจสมบัติจากกองปราบกองสองนะพี่
ครับ
พี่ช่วยบอกแฟนพี่ก่อน เรื่องที่ผมจับน่ะรู้แล้วใช่ไหม โอเค นี่ผู้กองผมครับ
สวัสดีครับไปอยู่ไหนมาเรา
พี่อยู่ฝั่งนี้จริงๆค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ
ขออนุญาตพี่เป็นตำรวจ
ไปอยู่ไหนมาเรา
ใช่ครับ
อ่ะ ผมขอแจ้งก่อนนะครับผมร้อยตำรวจเอกพลดีเมืองรองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการ2กองบังคับการปราบปราม
น้องครับน้องลุกก่อนก็ได้
เราชื่อสามใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแสดงหมายก่อนแล้วกันนะ ขออนุญาตเป็นหมายอิเล็กทรอนิกส์แล้วกัน เห็นไหม ชื่อเรานะครับเป็นหมายจับ ของศาลจังหวัดสกลนครนะครับลงวันที่ 28 เดือนกันยายน 2566 นะครับเป็นหมายจับที่จ184/2566 นะครับ ด้วย ข้อหาฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นนะครับนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือแต่บางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะครับ โอเคนะ ข้อที่1นะครับเรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับเพราะคำให้การของเราจะถูกใช้เป็นพยานในชั้นศาล ข้อที่2นะครับเรามีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติทราบถึงการจับกุมในครั้งนี้จะแจ้งใคร แฟน หรือที่บ้านจะแจ้งใครไหม โอเค นะครับข้อที่3เรามีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายความเป็นการส่วนตัวนะครับแต่ไม่ กระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่โอเคไหม เท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวคุยไปไหนนะครับ
เดี๋ยวพี่นั่งก่อนพี่นั่งก่อน
นั่งก่อน กุญแจรถเอาให้แฟนไหม
เออกุญแจมือ เดี๋ยวผมใส่กุญแจมือพี่ก่อนนะเพราะว่าผม
โอเค
ต้องไอ้นี่พี่ไม่ต้องตกใจพี่บอกทนายได้
ไม่ต้องตกใจนะครับเราเป็นผู้ชาย ไฟหลังครับเลย ไฟหน้าอะไรอ่ะ แต่เดี๋ยวมีคนคุมด้วยนะเปียว
อ๋อในการก่อน เอาได้
รู้ใช่ไหมว่าต้องพาไปไหน
เดี๋ยวให้ทำบันทึกก่อนพี่แล้วก็พี่โดนที่สกลป่ะเนี่ย
น่าจะคนหมา
สถานีตำรวจภูธรโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร
พี่ทำมันดีๆนะแต่มันจะเมื่อย
เดี๋ยวมันจะเสร็จทำมือตรง
พี่ทำมือตรงๆแล้วมันจะเมื่อย
จะได้ไม่เจ็บ นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาพี่ไปทำบันทึกที่กองปราบนะครับที่พหลโยธิน
มีเสื้อไหม
หลังจากนั้น
มีเสื้อไหม
จะนำตนส่งทางศาลได้โอเคนะ ไม่ต้องกังวล
แล้วเดี๋ยวค่อยว่าเรารถอะไร
ถ้าขับรถได้อยู่ใช่ไหมไม่ต้องตามนะ
ไม่ขับรถได้อยู่
คือไม่ต้องตามนะ
บัตรประชาชนอยู่ไหนนะ
บัตรไม่ได้เอามาครับ
อ๋อไม่มีเหรอ
ได้เดี๋ยวเขาทรอก็ได้
อันนี้จะเอาอะไร
ของมีค่าใช่ไหม
เอาแค่กระเป๋าใช่ไหม
ของแฟนใช่ครับผมเอาแค่กระเป๋า
อ่ะ มีทอง
พี่กองให้เขาหยิบเอง ช่วยหยิบของเขาเลยแล้วก็ให้
ไม่ก็คือพี่เขาจะเอาไปด้วยหรือเปล่า
ไม่จะเอากระเป๋าไปเอากระเป๋าไป
แต่กระเป๋าจะไปด้วย
ก็เก็บไปแต่เดี๋ยวต้องกระเป๋านี่จะต้องฝากไว้ที่หน้าห้องขังนะ
กุญแจรถเมื่อกี้อยู่นู่น อันนี้ไงทำไปแล้ว แล้วรถสีดำเราอยู่ไหนล่ะ
ไปค้นเอาอะไร
ต้องถามพี่เขาอะไรไม่
กุญแจรถเอากุญแจรถ
กุญแจรถคันไหน
กุญแจรถ
อ๋อ โอเคพี่ไปได้แล้วครับ เอาละครับผู้กอง
ไม่ต้องตามหรอก
เดี๋ยวค่อยโทรติดต่อได้น้องโทรพี่ก็ให้น้องก็โทรติดต่อหน่อยเดี๋ยวไม่งั้น ผมกับพี่ กังวลอยู่แล้ว ความกังวล
มันปลอดภัย
ติดอ่ะ ปลอดภัยนี่กองปราบไม่ใช่ตำรวจไอ้นี่จะไป นี่ทำไม
ไม่ ไม่ปลอดภัย
กองใจดีที่สุดบนโลกใบนี้แล้ว กองนั่งตรงไหน
ผมนั่งตรงไหน
เดี๋ยวเอาลูกพี่ไม่มา เดี๋ยวนั่งฝั่งนี้นะ